ครับผม มื้อนี้ครับ แกงเห็ดครับ แกงเห็ด แกงเห็ด ผสมประสานครับ มีทุกเห็ดครับผม แม่ส่งมาให้ครับ ส่งมาจากกาฬสินธุ์ครับผม แกงเห็ด เห็ดถ่าน เห็ดดิน เห็ดดอน มีเบิดครับ เดี๋ยวมากินมาชมกันครับผม ตอนนี้กำลังแกงครับ ใส่ผักอีตู่เข้าไปเรียบร้อยครับผม หอมครับ หอม กลิ่นหอมขนาดเลย ของป่านี่ ของอีสาน มีรายการหลายอย่างครับ แม่ส่งมาให้ หน่อไม้ ข่า ขิง พวกตะไคร้ หัวหอม ส่งมาเบิดซุอย่างครับ อันเป็นสมุนไพรกันโควิดครับ นี่ครับ หัวหอมก็มีครับ โอ้ย ตำบักหุ่งครับ ครกแตกอีกต่างหาก โอ้ย เบิดได้บานครกนี่ โอเคครับ จบครับผม